คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 2 ครับ ย้ำในท้ายรายการว่า 4642200 ส่งเข้ามาเดี๋ยวเลือกตอบมาแล้วหนึ่งข้อความเขาบอกอย่างนี้คุณผู้ชม อาจารย์คะ ช่วยวิเคราะห์ให้ทีว่าทำไมคนยุคนี้จุดเดือดถึงต่ำมาก โหดร้ายใจร้อนแล้วก็ใจเร็วอาจารย์
ก็เพราะว่า <coughs> ยุคนี้มันเป็นยุค speed is important ความเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ถามว่าเร็วแค่ไหน
ครับ
เราเร็วกันแบบ real time เมื่อเอ่ยก็เมื่อนั้นนะครับนี่เป็นเหตุหนึ่งก็คือว่า
ใช่
เวลาเป็นปัจจัยสำคัญ ความเร็วเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นคำคุณศัพท์ ขยายทุกการกระทำของเรานะครับนั่งมอเตอร์ไซค์ก็เพื่อความเร็ว นั่งรถไฟฟ้าก็เพื่อความเร็วนะคะใช้ไมโครเวฟก็เพื่อความเร็ว ส่งอีเมลก็เพื่อความเร็วเพราะฉะนั้นความเร็วเนี่ยมันเป็นหัวใจ นี่ประการที่2ก็คือคนเรามีความอดทนน้อยลง
ครับ
นะครับ อุเบกขาหายไปไหนก็ไม่รู้ นะคะเรามีความอดทนน้อยลง เรามีความรู้สึกว่า ทำไมต้องเก็บกด ทำไมต้องเก็บความรู้สึกของตัวเองทำไมถึงจะไม่แสดงความรู้สึกหรือความต้องการที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการที่มีคนมาทำร้ายจิตใจเรามาพูดจาไม่ดีกับเรา เราก็อยากจะทำอะไรเขาแต่สมัยก่อนเนี่ยเรามีความอดทนสูง
อืม
นะครับเพราะเราถูกสอนเรื่องคำว่าสติกับปัญญา ปัญญาคือการที่เรามีความรู้มีความสามารถแต่สติคือการที่เรารู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ
สติเหมือนกับรั้วนะครับสิ่งที่เราคิดเนี่ยถ้าเราคิดดีรั้วก็จะเปิดให้การกระทำนั้นออกมาแต่ถ้าเกิดเราคิดไม่ดีรั้วก็จะปิดไม่ยอมให้การกระทำนั้นเกิดขึ้นแต่ปัจจุบันนั้นเราอาจจะ
รั้วเปิดตลอดเวลา
เหลือแต่ปัญญาสติหายไปมันก็เลยทำให้สิ่งที่เราคิดอยากจะทำเนี่ยมันก็ออกมาโดยไม่มีการกลั่นกรองนี่แหละคือปัญหาที่ทำให้คนเราสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีจุดเดือดต่ำเพราะความเร็วและความไม่อดทน
ก็สติอย่างที่อาจารย์บอกสติต้องมาเนาะ มีอีก SMS หนึ่งเขาบอกเคยไปเที่ยววัดร่องขุ่นครับอยากให้เก็บเงินค่าเข้าแหละก็คิดว่าเก็บเงินค่าเข้าชมเพราะเมื่อมีนักท่องเที่ยว ใช่ไหมครับ มันต้องมีค่าบำรุงรักษา
นี่ไงพี่พูดแล้วว่า หนึ่งถ้าเราไม่เก็บเงินจำนวนคนจะไหลเข้าไปเพราะมันฟรีมันจะเกินความสามารถรองรับภาษาการท่องเที่ยวเรียกว่าเกินกว่า
อืม
carrying capacity ความสามารถในการรองรับจำนวนคนจะเยอะเกินไป อันที่สองถ้าสมมุติว่าเราให้เข้าไปโดยไม่เก็บเงิน มันมีอะไรชำรุดเสียหายตกลงจะให้อาจารย์เฉลิมชัยเสียตังค์ตลอดปีตลอดชาติเหรออาจารย์เฉลิมชัยไม่ได้อยู่ค้ำฟ้านะวันหนึ่งอาจารย์เฉลิมชัยก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ววันนั้นถ้าเกิดไม่มีเงินกองทุนเก็บเอาไว้
ใช่ อ่าฮะ
ใครจะมาดูแลต่อ เพราะฉะนั้นเก็บเถอะค่ะ
เนาะต้องเก็บแหละ
แล้วการเก็บไม่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ค่ะ
เนาะมันเก็บเพื่อบำรุงเอาก็เคยไปอาจารย์แค่ห้องน้ำอย่างเดียวเนี่ยก็ทำความสะอาดกันทั้งวันทั้งวันทั้งวันเลยเพราะมันคนเยอะมาก
ถ้าใครเคยไปต่างประเทศก็จะรู้ว่าการเข้าชมโบสถ์ชมวิหารเสียตังค์นะคะ
ครับ อ่า ก็งั้นก็
เราไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าไปชมเวสต์มินสเตอร์แอบบีโดยไม่เสียตังค์
เอางี้ต้องยอมรับว่าเวลาเราไปสถานที่ไหนๆเขาก็ต้องมีค่าบำรุงรักษา
ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ถ้าอยากให้มันอยู่นานๆก็จะได้มีค่าทำนุบำรุง
แต่ถ้าเป็นวัดธรรมดาไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยากไปก็ไป
เนาะก็ไว้นี่อยู่แล้ว
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจำนวนผู้คนมันจะมากกว่าปกติ
ก็ต้องยอมเขาไปเนาะอ่ะมาเรื่องราวของเราดีกว่าอาจารย์เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องสติก็ไม่แน่ใจเรื่องสติหรือปัญญาแต่ต้องดูก่อนที่ต้องบอกเรื่องนี้เพราะว่าต้องชมและฟังเรื่องนี้ไปจนจบเรื่องแล้วค่อยตัดสินคือมันเป็นคลิปครับเป็นคลิปหนึ่งในโลกโซเชียลเป็นภาพของทหารกำลังรุมทำร้ายชายคนหนึ่งอยู่ครับพร้อมกับเสียงรอบๆตัวเป็นเสียงเชียร์แล้วก็ตะโกนว่ากระทืบเลยกระทืบเลยดูนี่ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มันมีเจ้าของคลิปเนี่ยคือคุณมอร์ฟีนกาสุวรรณเขาบอกว่าคลิปนี้พี่ทหารเป็นฝ่ายกระทำพวกคุณปรบมือชอบใจตะโกนว่ามันซ่ามันห้าวแต่ผมถามหน่อยหากคลิปนี้เป็นตำรวจจุดจบคงต้องออกจากราชการใช่ไหมครับท่านทั้งหลายแล้วก็แฮชแท็กว่าอาชีพต้องคำสาปตอนนี้พอโพสต์ไปครับอาจารย์ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะให้กำลังใจทหารเยอะก็รู้สึกว่าถ้าคนมันไม่สมควรโดนจริงเนี่ยชาวบ้านจะไม่ส่งเสียงเชียร์ขนาดนั้นแล้วก็มีนู้นนี้นี้แบบก็ชื่นชมไปเรื่อยๆกับทหารแต่ที่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อาจารย์ไอ้เรื่องเขาจะทำถูกหรือทำผิดเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคำถามคือ ทำไมต้องเอาไปเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของตำรวจด้วยครับอาจารย์
ก็นี่คือต้องการให้ทะเลาะกันไง
นี่ไงนะฮะ
ใช่ไหม ต้องการให้ตำรวจกับทหารทะเลาะกัน ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนคล้ายๆตำรวจกำลังถูกเหยียบย่ำ
ครับ
กำลังไร้ศักดิ์ศรีนะคะ
ครับ
ผู้คนเกลียดชังไม่ชื่นชม
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันทหารนั้นเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิด ทุกคนชื่นชมกันไปหมดการพูดการจาเปรียบเทียบแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทะเลาะกันสมมติคุณไม่พอใจภาพนี้คุณพูดเฉพาะภาพนี้โดยไม่เทียบได้ไหม
นี่แหละครับก็ถึงได้ยกมาเป็นคำถาม
นะคะ ก็คือสมมติว่า ถึงแม้คนมันจะโหดร้ายยังไงมันจะ
ซ่าแค่ไหน
ซ่ายังไงแค่ไหนลองใช้วิธีการทางกฎหมายได้ไหมเพราะอย่างเวลาที่มีการชุมนุมเรายังเรียกร้องกันว่า ให้ทำจากเบาไปหาหนัก
ใช่อันนี้หนักเลยนะหลายสิบคนลุมคนเดียวเนี่ย
ก็ต้องถามว่าอย่างเงี้ยหนักหรือเปล่า หรือจะตั้งคำถามเลยว่าก่อนจะทำสิ่งนี้ทหารได้ทำระดับเบามาก่อนตามหลักการหรือเปล่า
ใช่ ก๊อฟนะโน้ตไว้นิดหนึ่งว่าเนี่ยเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งด่า อย่าเพิ่งตัดสินใจให้สงสัยไว้ก่อน
ก็อย่างนี้สมมติว่าถ้าเกิดภาพนี้มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากทหารเขาทำ1ทำ2 ทำ 3 แล้วเด็กมันยังไม่หายซ่าก็เลยต้องทำ
2 ทำ 3 ก็ ใช่
4นะฮะแต่ถ้าเราถ่ายรูปมาแต่4แล้วไม่สืบว่ามี1มี2มี3มาก่อนหรือเปล่าภาพนี้ก็ต้องเสียหายแน่นอน
เสียหายแน่นอนถูกต้อง
นะคะ
จริงๆมันขึ้นอยู่คนโพสต์เหมือนกันนะอาจารย์สมมติถ้าเป็นก๊อปโพสต์เนี่ยภาพเดียวกันก็อาจจะบอกว่ามันซ่ามากไปห้ามก็ไม่หยุดห้ามเสร็จแล้วผลักทหารทหารเข้าไปมันก็ยังแบบ
อาจจะพี่โพสพี่บอกในที่สุดก็ถึงตรงนี้จงได้ทั้งที่ไม่อยากให้ถึงเลย
อันนี้ก็ไม่เปรียบเทียบกับใคร
เพราะว่า ได้รู้มาว่าในตอนแรกทหารเขาทำอย่างนี้ และก็ยังไม่ยอมหยุดเขาจึงทำอย่างนี้
ปึ๊บ
แล้วก็ยังไม่ยอมหยุดก็ทำอย่างนี้เขาได้ไล่จากเบามาหาหนักแต่เด็กพวกนี้เหลือขอจริงๆก็เลยต้องหนักประมาณนี้ที่เห็นกันอยู่ในภาพนี้แหละ
เนาะจบคนก็จะไม่ งงคิดสงสัยอะไรทั้งสิ้นแต่อย่างนี้อาจารย์พอลงภาพนี้
มันอาจจะจงใจคนโพสต์อะ
ใช่คนแต่ว่าพอโพสต์ไปใช่ไหมอาจารย์คนก็เข้ามาแบบผมไม่ชอบทหารนั้นนี้นั้นนี้แต่ยกนี้ ขอยกนี้ไว้ยกนี้พี่ทหารจริงๆครับพวกเดนสังคมสมควรโดนมันน้อยไปด้วยซ้ำนู่นนี่นั่นจากคอมเมนต์เนี่ยครับอาจารย์เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยพร้อมอรุ่มอร่วยเรื่องนี้ไม่ถูกกฎหมายแต่ถูกใจประชาชนเป็นอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์ว่ายังไงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทหารตำรวจแล้วนะ
แหมไม่อยากจะสรุปอย่างนั้นเลยนะคะ
จริง
เพียงแต่ว่า ความรู้สึกพี่บางครั้งก็มี
ครับ
ว่าคนบางคนเนี่ยเราใช้วิธีการที่ถูกต้องทั้งหมดทั้งปวงมันจัดการกับคนพวกนี้ไม่ได้ เราก็ไม่สบายใจนะที่จะให้ใครทำนอกกฎหมายแต่บางทีเราก็นั่งติดตามดู ก็ดูเหมือนไม่หยุด เอาอย่างนี้ กรณีวัดวัดหนึ่งเนี่ย นะคะ พี่ก็อ่อนใจแล้วจะใช้อะไร
ไม่รู้จะใช้อะไรนะวัดนั้นจริงๆอ่ะรู้แค่วัด
นะ ขาย 350,000 ขาย100,000 ขาย1,000,000 แล้วก็มาโฆษณาขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นเปิดประตูชั้นนี้ได้กุญแจอันโน้น ถามว่าอย่างเงี้ยทำไมไม่มีอะไรทำได้เลยเหรอ
เนาะ
พี่ไม่อยากรับรู้เลยพอรับรู้แล้วพี่กลุ้มใจ นะพี่กลุ้มใจว่าทำไมประเทศไทยมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
ที่ อาจารย์กุ้มใจที่เขาขายก็มากุ้มใจมีคนซื้อเข้าไปอีกอ่ะ
ก็นี่คือพี่กลุ้มใจที่เขาขายแล้วมีคนซื้อแต่ในขณะเดียวกัน
มีคนซื้อนะกุ้มใจมาก
บ้านเมืองเราเนี่ยทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยเหรอ
เนาะ
ฮะจะใช้คำว่าหลอกลวงหรือจะใช้คำว่าอะไรจัดการไม่ได้เหรอ
เนาะต้องคิดกันเยอะๆกับเรื่องนี้นะ
ขายนี่ 350,000 และไอ้การโฆษณาว่าซื้อเท่านี้แล้วได้ขึ้นสวรรค์ซื้อเท่านี้ได้กุญแจสวรรค์เนี่ย มันไม่มีกฎหมายอะไรเลยเหรอ
ต้องไปสืบค้นอาจารย์เราก็ไม่สบายใจกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันผู้ชมแต่ว่าก็ เรื่องบางเรื่องแตะเราก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้ดีไม่ดีคนก็ด่าเราสองคนอีกว่าไปแตะเรื่องนี้ทำไมแต่แบบอ่ะต้องยกขึ้นมา
ไม่ใช่แต่เราใช้คำว่าเราไม่เข้าใจ
เราไม่เข้าใจนะเราสองคนและเราทั้งคู่ด้วยไม่เข้าใจกับเรื่องนี้
ไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
เราไม่รุ่มรวยเนาะแต่เราเป็นแบบนี้กันอ่ะเฮ้ออันนั้นคือเรื่องทหารและศาสนาที่มารวมกันไปเรื่องนักเรียนดีกว่าอาจารย์เรื่องนี้เมื่อกี้ตอนที่อาจารย์ดูอาจารย์ก็กรี๊ดใส่ VTR ไปแล้วรอบหนึ่งหลายคนได้ดูแล้วก็เป็นภาพนักเรียนมัธยมก็น่าจะเป็นต้นต่อปลายยังไม่ได้โตมากไม่ได้เด็กอยู่กลางๆมัธยมเป็นภาพชายนักเรียนชายหญิงโรงเรียนเขาบอกเลยว่าอยู่ในจังหวัดลำปางคุณผู้ชมกำลังมีเพศสัมพันธ์กันบนโต๊ะครูเนี่ยภาพนี้จริงๆแล้วคือท่อนล่างของทั้งคู่เนี่ยเปลือยเปล่าแล้วก็กำลังมีเพศสัมพันธ์กันเขาบอกว่าโพสต์ข้อความว่าทำไมเด็กสมัยนี้ถึงระงับอารมณ์ไม่อยู่และไม่อยู่บนความถูกต้องทั้งที่เป็นโรงเรียนแล้วก็ห้องเรียนก็ยังทำเขาบอกว่า ผู้โพสต์ภาพระบุชื่อโรงเรียนชัดเจนคนก็พบเหตุการณ์ก็ไปแชร์กันมากมายที่อนาถคือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับอาจารย์คนถ่ายเนี่ยเพื่อนนักเรียนเลิกเรียนเดินผ่านมาเห็นก็เลยส่อง ตอนนี้พอเด็กถ่ายคลิปไปเนี่ยมันไปปล่อยในหมู่นักเรียนก่อนแล้วก็ไปหลุดที่ครูไปถึงครูแล้วไปหลุดในชาวบ้าน จนในที่สุดมันก็พบแล้วว่าจับตัวกันว่าเด็กสองคนเป็นใคร สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาลำปางก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจ เพื่อจะขอหาข้อเท็จจริงก็พบว่ามีนักผอ.โรงเรียนก็ยอมรับว่ามีจริงอยู่ม.4 เบื้องต้นก็ได้เชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายและขอให้เด็กมีโอกาสสอบไปภาคก่อนแล้วก็โรงเรียนก็จะดำเนินการอื่นๆ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นอาจารย์ว่ายังไงครับคือคนมันแชร์กันจนแบบ เรื่องแบบนี้คนก็ยังแชร์อาจารย์
แน่นอนกอล์ฟยังไงก็แชร์
เอาเรื่องแชร์ก่อน เนาะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ ไม่ปกติ นะคะเหมือนเราเรียนทางด้านวารสารเราก็รู้นะหมากัดคนเราไม่เป็นข่าวแต่คนกัดหมาเป็นข่าวงั้นการที่เด็กม.ต้นไม่ได้แต่งงานกันแล้วมีเพศสัมพันธ์บนโต๊ะครูที่โรงเรียน
ในชุดนักเรียน
มันมีค่าเท่ากับหมาเท่ากับคนกัดหมามันจึงต้องเป็นข่าวงั้นเราไปห้ามคนที่แชร์ไม่ได้หรอกยังไงเขาก็แชร์
มันก็เป็นปกติทุกคนต้องแชร์อ่ะงั้นเรื่องแชร์ไม่พูดถึงเรื่องที่สองเรื่องแบบนี้อาจารย์ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนเกิดเรื่องจะทำยังไงครับ
ก็ที่เขาทำก็ถูกแล้วเรียกผู้ปกครองมา
อือฮึ
แล้วก็ต้องมีบทลงโทษแต่บังเอิญมันใกล้สอบเขาก็ถือเป็นครูที่มีใจเมตตา
ดีจริง
จัดการเรื่องสอบให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะโดนจัดการ
อ่ะคำถามต่อไปเลยเด็กอย่างเงี้ยลงโทษยังไงดีมันก็ผิดนะเด็กอะแต่มันก็ต้องมีอนาคตลงโทษอย่างไรให้ยังมีอนาคตอยู่อาจารย์
พูดยากนะคะ เพราะว่าเราก็ถือว่าเขาเป็นเยาวชน
ครับ
นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็มักจะให้ออกจากโรงเรียน
ย้ายโรงเรียนไปก่อน
นะให้ย้ายโรงเรียน เพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ย เราอาจจะทำให้เด็กคนนั้นอยู่ด้วยความลำบากใจ
อืม
เพราะผู้คนรู้จักมากมาย
ใช่ก็ต้องมีการพูดถึงกันเกิดขึ้น
การให้ออกจากโรงเรียน ไม่ถือเป็นการทำร้ายนะ
อ่ะ
ถือเป็นการให้เขาหลุดพ้นจากการถูกล้อเลียน และทำให้เขาสามารถมองหน้าคนอื่นได้ง่ายขึ้น
แล้วคุณครูก็ให้สอบแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นก็คงต้องให้ออกไป
ตอนนี้ล่าสุด พ่อแม่ของเด็กในคลิปเนี่ยก็ไปแจ้งเอาผิดคนปล่อยคลิปฉาวนะครับที่ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฐานะสร้างความอับอายให้ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อันนี้ยังไงดีครับอาจารย์
ก็เขาก็มีสิทธิ์จะทำนะคะ
เนาะแต่ก็ไม่อยากคิดว่าแทนที่จะไปแจ้งความเอาเวลาและสติมาดูแล
มาสอนลูกดีไหม
ใช่ไหมอาจารย์ว่ายังไงเรื่องนี้
ใช่ คือจริงๆที่ลูกคุณทำอย่างนี้เนี่ยคุณต้องทบทวนตัวคุณเอง
ครับ
ว่าคุณใช้เวลาในการสอนลูกมากน้อยแค่ไหนคุณละเลยการเลี้ยงลูกยังไงลูกถึงได้เป็นเช่นนี้
ครับ
แทนที่คุณจะไปหาเรื่องคนอื่นเขานะครับ คุณอยากจะฟ้องคุณมีสิทธิ์ที่จะฟ้อง แต่ในขณะเดียวกัน คนก็บอกว่าคุณทำในที่สาธารณะ ถ้าเราไปแอบถ่ายเขาในห้องนอนเขาเนี่ยนะ
ครับ
เขาอาจจะชนะคดี
ใช่เพราะว่าฉันทำทุกอย่างในห้องนอนของฉัน
แต่นี่คุณทำในห้องเรียนในที่สาธารณะ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นที่ปิดบังยังไงทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนเราเห็นหมาเดินไปแล้วเราถ่ายหมา จะผิดอะไรตรงไหน
ไม่ผิดถูก
เพราะฉะนั้นไปสู้คดีกันพี่ว่าเด็กคนที่
เสียเวลาเนาะเอางี้อาจารย์นะ
เอาเวลาไปสอนลูกเหอะ
นี่ไงจะแนะนำต่อสมมติก็เป็นแม่ของแม่พ่อของเด็กคู่เนี้ยอาจารย์คะทำไงดีมันพลาดไปแล้วเนี่ยย้ายโรงเรียนแน่ๆดิฉันทำอย่างไรต่อดีคะอาจารย์กับไอ้ลูกคนนี้ของดิฉันโดยเฉพาะลูกผู้หญิง
ก็ต้องสอนลูกว่าเห็นไหมสิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันส่งผลอย่างไร ลูกไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้
ครับ
มีคนอื่นเขาอยู่ และโลกที่ลูกอยู่นั้นมีขนบมีธรรมเนียมมีประเพณีมีกฎมีระเบียบมีศีลธรรมจริยธรรมที่ลูกต้องคำนึงถึง เวลาลูกทำอะไรเนี่ยลูกคิดถึงพ่อแม่บ้างไหม
เนาะ
นะคะ ว่าสิ่งนี้จะส่งผลอย่างไร พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ พ่อแม่มีเพื่อนร่วมงานมีญาติพี่น้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ถ้าคนที่เขาขาดความเกรงใจเขาก็จะเจอแม่แม่ก็ ทำไมปล่อยให้ลูกทำได้ถึงอย่างนั้นเนี่ยแม่ก็จะไปด้วย
เป็นอย่างนี้นี่ไงอายมาถึงพ่อแม่ใช่
คุยกันชัดๆให้ลูกได้เห็น
เนาะ จริงก็แบบถ้าเขาเป็นแม่ก็คงอ่ะย้ายโรงเรียนอาจจะต้องย้ายจังหวัดเลยจะได้ลืมเรื่องแล้วก็เล่าให้ลูกดินมาเห็นเปล่ามันยากมากดีไม่ดีฉันต้องเปลี่ยนชื่อเธอเธอจะได้มีอนาคตใหม่ซึ่งถ้ามันทำอีกค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งก็
ใช่
เนาะเอาเวลาไปทำอย่างนี้ดีกว่านี่ SMS เรื่องเดียวกับเราเขาบอกอาจารย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาฟรีเรื่องเซ็กมากกว่าเรายังไงต่อนะคะแต่เขาก็ไม่ศีลธรรมต่ำขนาดวัยรุ่นไทยนะคะ
ใช่ถูกต้อง รู้จักคิดไงคนเรารู้จักคิด พี่ได้แยกคนดีและคนดีกับคนเลวคนฉลาดและคนโง่เนี่ยด้วยตัวแปรหนึ่งตัวคือมีหลายตัวนะแต่ตัวหนึ่งที่พี่แยกใช้ก็คือ
ครับ
คนดีและคนฉลาดจะคิดถึงผลลัพธ์แห่งการกระทำของตัวเอง คนเลวและคนโง่จะไม่คิด อยากทำอะไรก็ทำทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นคนดีและเป็นคนฉลาดเอ๊ะถ้าเกิดฉันแซงตรงนี้ แล้วเกิดไม่พ้นขึ้นมา คนพิการคนตายจะเกิดอะไรขึ้นนี่คืออย่างนี้ ถ้าฉันด่าคนคนนี้แล้วถ้าเกิดไม่เขาไม่พอใจฉัน มันจะเกิดอะไรกับชีวิตฉันหรือเปล่า
ถ้าฉันกินเหล้าแล้วขับรถ
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันและเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ใช้ถนนร่วมกับฉัน
มันว่าเรื่องดีและฉลาดจริงๆ
จริงๆคือคนฉลาดและคนดีย่อมคิดถึงผลลัพธ์แห่งการกระทำของตัวเองเสมอ
ปิดเบรกเรื่องนี้ได้ดีครับคุณผู้ชมคนฉลาดและคนดีย่อมคิดถึงผลลัพธ์ที่ตัวเองทำกับคนอื่นด้วยเสมอ
ใช่ นี่แหละที่ภาษาฝรั่งเรียก accountability
นี่ นะเราก็ทิ้งท้ายเบรกนี้ไว้อย่างนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องของการทำโดยไม่ได้คิดว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมาฝากกันเป็นเรื่องของเด็กนักเรียนเหมือนกันไปถ่ายรูปที่อยุธยาด้วยท่าแปลกๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันสักครู่เดียวครับ